สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมงคลวีระสุจริตเลขที่ 25 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสโรชา ปรั่งนัดเลขที่ 30 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการแยกส่วนประกอบและสร้างนวัตกรรมใหม่
โดยครูวีรพัฒน์คงใจครับ
ส่วนประกอบของสมาร์ทโฟน 1 เมนบอร์ด เป็นแผงวงจรหลักที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในโทรศัพท์มือถือ ช่วยให้สามารถติดต่อสื่อสารระหว่างส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญ 2 จอภาพ การแสดงผลบนหน้าจอช่วยให้ผู้ใช้สามารถโต้ตอบกับโทรศัพท์มือถือ เป็นฮาร์ดแวร์หลัก มีจอแสดงผลหลายประเภท 3 กล้อง โทรศัพท์ส่วนใหญ่มีกล้องหน้าและกล้องหลัง ซึ่งสามารถถ่ายภาพและวิดีโอได้ 4 แบตเตอรี่ ทำหน้าที่ป้อนกระแสไฟฟ้าให้อุปกรณ์ต่างๆ ของเครื่องยนต์เพื่อให้ทำงานได้
ส่วนประกอบของรถบังคับ 1. โครงรถจะให้ความแข็งแรงเพื่อรับรองส่วนต่างๆของรถบังคับ 2. บอดี้หรือครอบตัวถึงทำหน้าที่ปกป้องสิ่งที่อยู่ภายในตัวรถ 3. ล้อและยางทำหน้าที่รองรับน้ำหนักของตัวรถบรรทุกลดแรงสั่นสะเทือน 4. มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ไฟชนิดหนึ่งทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล 5. รีโมทคอนโทรลคือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง ใช้สำหรับควบคุมการดำเนินการของสิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องจักรต่างๆ
ส่วนประกอบของไฟฉาย 1 หลอดไฟ ทำหน้าที่ให้แสงสว่างสำหรับสถานที่ปฏิบัติงานหรือที่อยู่อาศัย 2 กระจกหน้าไฟฉายทำหน้าที่ป้องกันหลอดไฟจากความเสียหายอันเนื่องมาจากสาเหตุต่างๆ 3 กระบอกไฟฉาย ใช้สำหรับสัมผัสเพื่อใช้งาน 4 วงแหวนปรับระดับแสงไฟทำหน้าที่ช่วยลดเงาและแสงพร่าจากการถ่ายทำต่างๆ 5. ฝาปิดท้าย ใช้ป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่หลุดออกมาจากตัวไฟฉาย 6 ยางโอริง เป็นอุปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการป้องกันการรั่วซึม
ส่วนประกอบของกล่องดินสอ 1. บานพับกล่อง มีความแข็งแรงทนทานสามารถพับเปิดปิดได้ 2. มุมฝากล่องออกแบบเป็นโครงสองชั้น เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกล่อง 3. ตัวล็อกกล่องออกแบบเป็นตัวล็อกที่สามารถประกอบได้มีความแข็งแรงไม่ผุพังง่าย ช่วยในการใส่ดินสอ ปากกา ยางลบ ให้มีระเบียบเรียบร้อย และทำให้ดูสะอาดมากยิ่งขึ้น
นวัตกรรมใหม่ เป็นรถบังคับที่มีรีโมท สามารถเปิดไฟฉายได้ สามารถถ่ายภาพได้ และสามารถบังคับให้เคลื่อนที่ไปในแนวที่เราต้องการได้ โดยสั่งผ่านรีโมท นอกจากนั้นจะมีปุ่มเปิดประตูรถที่สามารถเก็บของเล็กๆได้ เช่น ปากกา ยางลบ เป็นต้น